หวยล็อตงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่น สี่ ห้า แปด เลขเด่นในตาราง สี่ สาม ห้า เจ็ด แปด นำเลขเด่นในตารางจัดเป็นชุดสองตัว สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปด จอมขมังเวทงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่นบน ศูนย์ ชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ ชุดสามตัว เจ็ด หก ศูนย์ ล่างให้เด่นสอง ชุดสองตัวล่าง สองสี่ สองหก สองเก้า ซุปเปอร์เฮงงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่นบน ศูนย์ ชุดสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ชุดสามตัว หนึ่งศูนย์เก้า สองศูนย์สาม ล่างให้เด่นสี่ ชุดสองตัวล่าง สี่สอง สี่แปด ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคม เลขเด่นบน เจ็ด เข้าหลักร้อยบน